มีครูบาอาจารย์บอกว่าวันที่ 4 เดือน 2 หาวันที่ 10 ที่วัดแห่งนี้มีงานบุญก็คือเป็นงานบุญสมโภชสิมหรือว่าสลองสิมนั่นแหละ คืออยู่วัดแห่งนี้ก็จะมีงานสลองสิมเนาะ หรือว่าสร้างเสร็จเรียบร้อยก็ได้สลองศรัทธา และทางมีออกตนญาติโยมก็น่าสิมาห่วมหลายมาสวดมนต์ฟังธรรมมา เฮ็ดบุญให้ทานนั่นแหละ เพราะว่าวัดแห่งนี้ก็เป็นวัดเก่าแก่โบราณนำซึ่งตรงกับวันที่ 4 นี่ตั้งแต่เขาเปิ้น ตั้งแต่เขาเริ่มป้อนบีซิมนี่ตั้งแต่วันที่ 4 นี่แหละวันที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 ที่ 8 ที่ 9 ที่ 10 วันที่ 10 ก็คือ
เป็นมื้อสมโภชขะหน่อย
เป็นมื้อสมโภชเนาะ
โดยในเวลา 13 โมง 30 นาทีจะเป็นพิธีทางการในการ ผ่านหนังสืออนุญาตในการสร้างซิม แล้วก็ ผ่านหนังสืออนุญาตคอดซิม หลังจากที่เราผ่านหนังสือเรียบร้อยแล้วเป็นพิธีทางการแล้วก็เข้าสู่พิธีคอดซิมขะหน่อย แล้วค่ำมาจะเป็นพิธีสมโภช สมโภช
สมโภชตลอดคืน
ตลอดคืนเลยขะหน่อย ฟังเทศน์ทางฟังธรรมเทศนาสมาธิภาวนาสมโภชตลอดคืน
ถ้าผู้ใดสายปฏิบัติธรรม
โดย
ปฏิบัติธรรมจำศีลสวดมนต์ภาวนาหรือว่าฟังมักฟังเทศน์ฟังธรรม โอ้ครูบาอาจารย์มาหลายได้ข่าวว่าอาจารย์สมเพชรก็มาบ่
ไปนิมนต์เพิ่นแล้วขะหน่อย
ไปนิมนต์แล้วเนาะ
ในข่าวเพิ่นก็จะมา
โอ้ถ้าเบิ่งเนาะตามสภาพสถานการณ์ อ๋อ
โดย
งานนี้คือสิใหญ่เนาะอาจารย์เนาะ
ใหญ่ขะหน่อย งานนี้จะเปิดแต่วันที่ 4 คืออาจารย์ว่าหั่นแหละ เปิดให้ป้อนบีซิมไปจนฮอดมื้อวันที่ 10 วันที่ 10เป็นมื้อแบบว่าสำคัญเลยแหละขะหน่อย แต่ก็สำคัญทุกมื้อ โดย
สำคัญทุกมื้อเนาะ
โดย
เพราะฉะนั้นแล้วพอออกไม่ออกเด้อถ้าผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลแถวนครหลวงเวียงจันทน์อยากจะมาหา งานสมโภชสิมหรือว่างานสลองสิมหรือว่า ประกาศพุทธสีมาก็มาได้เด้ออยู่บ้านนายาง เมืองนาไซทองนครหลวงเวียงจันทน์หนทางไปมาสบายพอออกไม่ออกเอ้ย เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมเด้อวันที่หลักๆกับวันที่ 10 นั่นแหละเนาะอาจารย์เนาะ
วันที่ 10
ย่างเบิ่งสักน้อยอาจารย์
โดย สิมนี่ก็เจ้าสร้างมาได้ 10 กว่าปีกัน
สร้างมา 10 กว่าปี
โดยสำเร็จแล้วจะ เอิ้นว่าสลองนั่นแหละอาจารย์
สลองเนาะ
สลองแล้วก็สมโภชพระพุทธรูป ได้ศรัทธา 11 องค์เพิ่นได้กันเลย
อ๋อตัว 11 องค์พุ่นนะ
โดย
อ๋อนี่
มื้อนั้นก็สิได้นิมนต์อาจารย์แสดงธรรมกันเลย เดี๋ยวไม่ออกผู้ใดอยากมาร่วมก็มาฟังอาจารย์ก็ พบกันแล้วเนาะขน่อยวันที่ 10
คือแบบซิมเนาะ ขายส่งได้เนี่ยอาจารย์
โดยอันนี้ทรงลาวแหละ
ทรงลาวเลยเนาะ
โดย ทรงลาวประยุกต์สมัยใหม่ ทรงแบบหลวงพระบางจะบ่เป็นแบบนี้ โดย